สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการโทรทัศน์ภาษามือเพื่อทุกคน Deaf Channel ค่ะ ดิฉันตั๊ดหรือว่าสาบุญยประเวศ พิธีกรประจำรายการค่ะ วันนี้รายการของเรามีอะไรมาฝากคุณผู้ชมบ้าง ช่วง Deaf News เราจะพาไปชมข่าว การแสดงคนหูหนวกตาบอดณสโมสรรถไฟหัวลำโพง ช่วง Deaf Talk เราจะพูดคุยกับอาจารย์วิทยุทธบุญนาค ถึงที่มาที่ไปของการแสดงครั้งนี้ และช่วง Deaf Land แดนไทย เราจะไปกันที่จังหวัดนนทบุรี น่าติดตามใช่ไหมล่ะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปเริ่มที่ Deaf News กันเลยค่ะ Deaf News วันนี้เป็นข่าวงานการแสดงคนหูหนวกตาบอด จากประเทศสหรัฐอเมริกาที่จัดขึ้นณสโมสรรถไฟหัวลำโพง โดยชมรมคนหูหนวกจังหวัดกรุงเทพมหานคร และได้รับการสนับสนุนจาก มูลนิธิธรรมิกชนเพื่อคนตาบอดในประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์และศูนย์ ที ที อาร์ เอส ซึ่งการแสดงครั้งนี้ได้จำลองสถานการณ์ต่างๆไว้เช่นการโดนขโมยเงินเรื่องราวของคาวบอย การใช้ไม้เท้า และการแสดงอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ
ครับในฐานะผมเป็นประธานมูลนิธิธรรมิกชน เพื่อคนตาบอดนะฮะแล้วเราก็มีเด็ก ที่ หูหนวกตาบอดด้วย เมื่ออาจารย์เจ บอกว่า ทางมูลนิธิจะสนับสนุนการแสดงครั้งนี้ได้ไหมเราบอกเรายินดีแล้วเราก็จะพา ทีมงานของเรามา ชมได้สัมผัส นะฮะนักแสดง ที่เป็นคนหูหนวกตาบอดซึ่งเป็นเรื่องใหม่ สำหรับประเทศไทยนะฮะแล้วก็ยินดีที่จะมีกิจกรรมนี้ขึ้นมาให้กับคนหูหนวกแล้วก็ให้คนไทย ทั้งหลายได้เรียนรู้ว่าจริงๆคนหูหนวกตาบอดนั้นถ้าเขาได้รับการ ดูแลได้รับการเรียนหนังสือเขาก็สามารถทำอะไรที่ เลี้ยงตัวเองพึ่งตัวเองแล้วก็เป็นพลังให้กับสังคมได้ครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาร่วมชมการแสดงคนหูหนวกตาบอด มีโอกาสมาชม ก็เห็นว่าคนหูหนวกสนใจมาร่วมงานเยอะมาก ถือเป็นโอกาสดีที่เราได้มาชมการแสดงกัน รู้สึกดีมากๆค่ะ ใครที่สนใจดิฉันอยากให้หาโอกาสมาชมเหมือนกันนะคะ
วันนี้ผมมางานของชมรมคนหูหนวกจังหวัดกรุงเทพ ซึ่งผมได้ทราบข้อมูลจากเฟซบุ๊ก เห็นแล้วก็น่าสนใจ เพราะเป็นการแสดงคนหูหนวกตาบอดที่มาจากอเมริกา วันนี้ผมจึงมาดู
น่าสนุกใช่ไหมล่ะคะคุณผู้ชม หลายคนคงเสียดายนะคะที่ไม่ได้ไปเข้าชม แต่ไม่เป็นไรค่ะดิฉันเชื่อแน่นอนว่าต่อไป ชมรมคนหูหนวกจังหวัดกรุงเทพมหานคร จะจัดการแสดงของคนหูหนวกไทยขึ้นอีก ดิฉันหวังว่าจะถูกรับเชิญไปร่วมแสดงด้วยนะคะ <laughs> ช่วงหน้าเรายังอยู่กันที่ข่าวของงานนี้ แต่จะเปลี่ยนมาเป็นการพูดคุยถึงการแสดงของคนหูหนวกและคนตาบอดกันบ้าง หลายคนคงสงสัยว่าการแสดงหูหนวกตาบอดเป็นอย่างไร มาจากสหรัฐอเมริกาได้อย่างไรและมีการแสดงอะไรบ้าง ช่วงหน้า Deaf Talk เราจะพูดคุยกับอาจารย์วิทยุทธบุญนาค ผู้ที่จะมาตอบคำถามเหล่านี้กับเราค่ะ Deaf Talk วันนี้ เราจะพบและพูดคุยกับอาจารย์วิทยุทธบุญนาค ประธานชมรมคนหูหนวกจังหวัดกรุงเทพมหานคร ที่จะมาเล่าถึงที่มาที่ไปของงาน และยังมาร่วมแชร์ประสบการณ์การเป็นนักแสดงอีกด้วย น่าตื่นเต้นใช่ไหมล่ะคะ ถ้าอย่างนั้นเราไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมต้นวัชรินทร์ชารีครับ รับหน้าที่เป็นพิธีกรช่วง Deaf Talk ครับผม วันนี้เราจะมาพบกับประธานชมรมคนหูหนวกจังหวัดกรุงเทพมหานครครับ ซึ่งจะมาเล่าถึงการแสดงของคนหูหนวกตาบอดจากสหรัฐอเมริกา ว่าเป็นการแสดงอะไรบ้าง ตอนนี้เราไปพบกับอาจารย์กันเลยครับ สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
ไม่ได้พบอาจารย์ตั้งนานสบายดีไหมครับ
ผมสบายดีครับ แล้วคุณต้นล่ะ
ผมก็สบายดีเหมือนกันครับ ขอถามอาจารย์ว่าการแสดงคนหูหนวกตาบอดครั้งนี้ มีที่มาที่ไปอย่างไรครับ
ก็มีผู้ชายที่เป็นคนตาบอด เรียนอยู่มหาวิทยาลัยเดียวกับผม
เพื่อนอาจารย์ใช่ไหมครับ
ครับเพื่อนผมเอง เราเคยช่วยเหลือกันมาก่อน จากนั้นก็ไม่ได้เจอกันนานมาก จนเขามาเที่ยวที่เมืองไทย มาแสดง เขาต้องจัดแสดงเพราะคนหูหนวก ไม่รู้ว่าคนหูหนวกตาบอดจริงๆเป็นอย่างไร เราอยากเปิดโอกาสให้เขารับรู้เรื่องนี้ครับ จึงจัดการแสดงขึ้นมา
ผมสงสัยว่าการแสดงเป็นแบบไหนครับ เกี่ยวกับอะไรครับ
เป็นการแสดงทั่วไปของคนหูหนวกครับ ก็เหมือนกับการแสดงของคนหูดี แต่นี่เป็นการแสดงของคนหูหนวกตาบอด คุณต้นทราบใช่ไหมครับว่าเป็นแบบไหน
ไม่ทราบเลยครับ
คุณต้นต้องรอดูว่าจะเหมือนกับการแสดงทั่วไป หรือต่างกันตรงไหนครับ แต่การแสดงเนี้ยยังต้องมีคนช่วยตอนไฟปิด เพราะจะมองไม่เห็น จึงต้องมีการจัดไฟที่ดี สมมุติว่าคุณต้นลองเรียกผมแบบนี้ เขาจะไม่รู้สึกตัว เพราะเขาเป็นคนที่ตาบอดสนิทครับ
แล้วอย่างวันนี้การแสดงมาจากประเทศสหรัฐอเมริกา อาจารย์ร่วมแสดงด้วยก็ต้องใช้ภาษามืออเมริกาใช่ไหมครับ แล้วคนดูเป็นคนไทยเขาจะเข้าใจเหรอครับ
อืม อย่างที่ทราบนะครับว่าเรามีภาษามือหลายแบบ แต่ก็มีภาษามือกลางคือภาษามือสากล ที่ใช้ท่าทางและสีหน้ามากกว่า ซึ่งเราก็เปลี่ยนมาใช้ภาษามือสากลให้มากที่สุด
ไม่ใช้ภาษามืออเมริกาครับ แล้วการแสดงวันนี้ ได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานไหนบ้างครับ
เราได้รับการสนับสนุนจากสองหน่วยงานด้วยกันนะครับ นั่นก็คือ หนึ่ง มูลนิธิธรรมิกชนเพื่อคนตาบอดในประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ และก็ศูนย์ ที ที อาร์ เอส ครับ
แล้วอาจารย์คิดว่าคนหูหนวกที่มาชมการแสดงวันนี้ จะได้รับประโยชน์อะไรบ้างครับ
อย่างแรกก็คือได้รู้ว่าคนหูหนวกตาบอดก็เป็นนักแสดงได้ สามารถทำอะไรก็ได้ที่เขาอยากจะทำ บางทีคนหูหนวกอาจคิดว่าคนตาบอดเนี่ยแสดงไม่ได้นะครับ เพราะว่าเป็นหนักกว่าเราอีก แต่เขาก็แสดงให้เห็นว่าเขาสามารถทำได้
ใช่ครับ ผมก็อยากเห็นเหมือนกัน
ไม่ว่าจะเป็นงานอะไร อย่างงานทั่วไป งานหนังสือพิมพ์ เป็นนักแสดง เป็นหมอ เป็นด็อกเตอร์ คนหูหนวกก็ทำได้เหมือนกันครับ นั่นเป็นสิ่งที่เราสามารถทำได้แน่นอนครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ สำหรับวันนี้ก็เป็นวันเปิดการแสดงจากสหรัฐอเมริกา แล้วต่อไปคนหูหนวกไทยจะมีการแสดงแบบนี้บ้างไหมครับ
ผมนะครับรักในชีวิตของการแสดงมากๆ ตั้งแต่สมัยอยู่ที่โรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดชลบุรี บินไปสหรัฐอเมริกาก็ไปเรียนการแสดงนะครับ แต่กลับมาเมืองไทยผมก็ไม่ได้แสดงอีก เพราะปัญหาและก็อุปสรรคของคนหูหนวกมีเยอะมากๆ ผมจึงพักเรื่องการแสดงไว้ก่อน แล้วไปช่วยแก้ปัญหาให้คนหูหนวกก่อนครับ แต่เรื่องการแสดงเนี่ยผมก็ยังเก็บไว้อยู่ในใจ ส่วนที่ถามว่าจะมีการแสดงอีกไหม มีครับ และเราเนี่ยจะจัดให้ใหญ่กว่าอีกด้วย
โอเคเลยครับ แล้วชมรมคนหูหนวกจังหวัดกรุงเทพ จะมีกิจกรรมอะไรใหม่ๆอีกไหมครับ ที่อยากประชาสัมพันธ์ให้คนหูหนวกเข้าร่วม
ชมรมคนหูหนวกจังหวัดกรุงเทพมีเรื่องเกี่ยวกับ การพิจารณาการประชุมอนุกรรมการกสทช.เรื่องปัญหาค่าบริการแพง แต่ทางกสทช.เนี่ยยังไม่ได้ให้คำตอบมาเลยครับ แต่ก็ผมก็ได้เก็บคำถามเอาไว้ และก็จะมาตอบในการประชุมครั้งที่สองในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนครับ ปี สองห้าห้าหก นะครับ และเราก็จะจัดงานวันขึ้นปีใหม่ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมด้วยครับ ยังไงก็ขอฝากคุณต้นช่วยประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับ
เยี่ยมมากครับ ใครที่สนใจอย่าลืมไปร่วมงานกันนะครับ และอย่าลืมเชิญ Thai Deaftv ไปทำข่าวด้วยนะครับ
แน่นอนครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์วิทยุตบุญนาคที่มาร่วมพูดคุยกับเรานะครับ แต่ตอนนี้เวลาของเราหมดลงแล้ว พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับ สวัสดีครับ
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 ต้องขอขอบคุณอาจารย์วิทยุทธบุญนาคที่ให้เกียรติมาพูดคุยในรายการของเรานะคะ ดิฉันขอเป็นกำลังใจให้กับ ชมรมคนหูหนวกจังหวัดกรุงเทพมหานครและหวังว่าทางชมรมจะจัดโครงการดีๆแบบนี้อีกเพื่อให้คนหูหนวกได้มาสนุกสนานและพบปะกันเหมือนโครงการครั้งนี้นั่นเองค่ะ ถึงเวลาของ Deaf Land แดนไทยแล้วค่ะคุณผู้ชม วันนี้คุณต้นจะพาเราไปเที่ยวที่จังหวัดนนทบุรี ซึ่งเป็นจังหวัดที่อยู่ในเขตปริมณฑลใกล้กับกรุงเทพมหานครนะคะจังหวัดนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างเราไปรับชมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมต้นวัชรินทร์ชาลี พิธีกรช่วง Deaf Land แดนไทยครับ วันนี้ผมมาเที่ยวที่ไหนทราบกันไหมครับ เรามากันที่จังหวัดนนทบุรี จังหวัดหนึ่งของประเทศไทยที่อยู่ใกล้กรุงเทพมหานครนั่นเองครับ มีการคมนาคมที่สะดวกทั้งทางบกและทางน้ำ สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆก็มีมากมายนะครับ จังหวัดนี้จึงเป็นอีกจังหวัดที่ไม่ควรมองข้ามนะครับ สำหรับวันนี้ผมพาทุกคนมากันที่ พิพิธภัณฑ์จังหวัดนนทบุรีครับ ซึ่งตั้งอยู่ที่ศาลากลางหลังเก่าของจังหวัดนนทบุรี ใกล้กับบริเวณริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาครับ ซึ่งอยู่ในความดูแลของเทศบาลจังหวัดนนทบุรี ที่นี่เป็นแหล่งรวบรวมหลักฐานทางประวัติศาสตร์ มรดกทางวัฒนธรรม อีกทั้งภูมิปัญญาของชาวจังหวัดนนทบุรีด้วยครับ เพื่อส่งเสริมให้เกิดการเรียนรู้ อนุรักษ์ และสืบทอดสิ่งล้ำค่าเหล่านี้ให้คงอยู่ตลอดไปครับ สวัสดีครับ เซ็นชื่อตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมครับ ที่นี่แบ่งห้องจัดแสดงออกเป็นห้องต่างๆ แปด ห้องด้วยกันครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ห้องแรกคือ โถงต้อนรับครับ เป็นส่วนของการลงทะเบียน ชมวิดีทัศน์ และเรียนรู้ข้อมูลเบื้องต้นของจังหวัดนนทบุรีครับ อาทิ คำขวัญประจำจังหวัด สัญลักษณ์และต้นไม้ประจำจังหวัด ผมจะพาไปชมห้องอื่นต่อนะครับ คุณผู้ชมครับ ที่เห็นอยู่นี้คือ อาคารจำลองศาลากลางจังหวัดนนทบุรีหลังเก่า ซึ่งเราจะเห็นสถาปัตยกรรมของตัวอาคารได้อย่างชัดเจนเลยครับ ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ คือฉากจำลองสวนผลไม้ในอดีตของจังหวัดนนทบุรีครับ ที่มีพันธุ์ผลไม้ต่างๆมากมาย และมีวิธีการทำสวนที่ไม่เหมือนใครด้วยนะครับ ฮะ เรามาชมทางด้านนี้กันดีกว่าครับ โอ้โห นี่คือเรือพายแบบโบราณที่นิยมใช้ในสมัยก่อนครับ เพราะจังหวัดนนทบุรีตั้งอยู่ริมน้ำ แต่ปัจจุบันเรือพายแบบนี้ไม่มีการใช้แล้วครับ จึงนำมาเก็บไว้ที่นี่เพื่อให้คนรุ่นหลังได้ชม เก่าแก่จริงๆนะครับเนี่ย จากที่เราได้เดินชมรอบๆห้องนี้นะครับ ก็จะเห็นภาพบุคคลสำคัญของจังหวัดนนทบุรี รวมถึงประวัติและผลงานดีเด่นระดับชาติของทุกท่าน ซึ่งจะอยู่ทางฝั่งนี้นะครับ ส่วนอีกฝั่งจะเป็นศิลปวัฒนธรรมของจังหวัดนนทบุรีครับ ที่มีความสวยงามมากๆเลยล่ะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่บริเวณห้องจัดแสดงที่ ห้าถึงแปด นะครับ ซึ่งเป็นส่วนจัดแสดงเรื่องราวของเครื่องปั้นดินเผาตั้งแต่อดีตของจังหวัดนนทบุรีนะครับ ส่วนที่ทุกคนเห็นอยู่ด้านหลังผมก็คือ หม้อน้ำลายวิจิตรครับ ซึ่งก็คือสัญลักษณ์ของจังหวัดนนทบุรีนั่นเองครับ พิพิธภัณฑ์แห่งนี้เปิดให้เข้าชมฟรีทุกวันนะครับ วันอังคารถึงวันศุกร์เปิดเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาครับ วันเสาร์วันอาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์ เปิดเวลา สิบนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาครับ ที่นี่ปิดทุกวันจันทร์นะครับ ส่วนการเดินทางมาที่นี่สะดวกมากครับ จะนั่งรถประจำทาง หรือจะนั่งเรือมาลงที่ท่าน้ำนนท์ก็ได้นะครับ ตอนนี้ผมเดินมาบริเวณท่าน้ำนนท์ครับ เจอนกพิราบมากมายเลยนะครับ ผมเห็นว่าพวกมันน่ารักดีเลยซื้อขนมปังมาให้ครับ นี่ไงครับขนมปัง สงสัยนกคงจะหิวกันมากนะครับ กินเยอะๆนะ ตอนนี้ให้นกกินพอแล้วครับ เพราะริมน้ำมีปลาด้วย เดี๋ยวเราเอาขนมปังอีกครึ่งหนึ่งไปให้ปลานะครับ
ลองทำดูสิหูดี
ลองทำดูสิหูดีวันนี้ ผมจะสอนคำศัพท์อะไรดีนะครับ คำว่าจังหวัดนนทบุรีแล้วกันนะครับ ภาษามือทำอย่างนี้นะครับ จังหวัดนนทบุรี คุณผู้ชมลองทำตามนะครับ จังหวัดนนทบุรี โอเคครับ จังหวัดนนทบุรี จังหวัดนนทบุรี นี่คือสถานที่ท่องเที่ยวส่วนหนึ่งของจังหวัดนนทบุรีเท่านั้นนะครับ เสียดายที่เวลาของ Deaf Land แดนไทยหมดลงเสียก่อน แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
และนี่ก็คือความสนุกสนานของรายการ Deaf Channel ค่ะ สำหรับคำถามประจำสัปดาห์นี้ก็คือ ช่วง Deaf News นำเสนอการแสดงของคนหูหนวกตาบอดจากประเทศอะไร ระหว่าง หนึ่ง ประเทศสหรัฐอเมริกา หรือ สอง ประเทศจีนค่ะ คุณผู้ชมท่านใดนะคะที่ทราบคำตอบที่ถูกต้อง สามารถส่งคำตอบของคุณมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด สอง สอง สี่ เก้า ศูนย์ ศูนย์ ผู้โชคดีจะได้รับของรางวัลเป็นเสื้อยืดสวยๆ ลาย I Love Thai Deaf ที วี ค่ะ
คำถามประจำสัปดาห์ในช่วง Deaf News นำเสนอการแสดงของคนหูหนวกตาบอดจากประเทศอะไร หนึ่ง ประเทศสหรัฐอเมริกา สอง ประเทศจีน ทราบคำตอบแล้วร่วมสนุกกับทางรายการได้ง่ายๆ เพียงส่ง เอส เอ็ม เอส คำตอบที่ถูกต้องมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด สอง สอง สี่ เก้า ศูนย์ ศูนย์ ผู้โชคดีจะได้รับของรางวัลจากทางรายการค่ะ เฉลยคำตอบจากคำถามเมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่ถามว่าในช่วง Deaf Talk เยาวชนหูหนวกไทยไปเข้าค่ายที่ประเทศอะไร คำตอบที่ถูกคือข้อหนึ่งประเทศเกาหลี ผู้โชคดีที่ได้รับรางวัลคือคุณโชติวรรณสุขสำราญจากจังหวัดชลบุรี ทางรายการจะส่งของรางวัลไปให้ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
สำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจร่วมสนุก หรือมีคำแนะนำติชมรายการ ส่งมาบอกเราได้ที่ Facebook thaideaftv อีเมล thaideaftv แอท ฮอตเมล ดอท คอม และ ไลน์ ที่ ไอ ดี thaideaftv ค่ะ คุณผู้ชมสามารถรับชมรายการของเราได้ สาม ช่องทางนะคะ นั่นก็คือ ที เอ็น เอ็น สอง True Vision ช่อง แปด ทางเว็บไซต์ YouTube และเว็บไซต์ Thai Deaf ที วี ค่ะ ขอขอบคุณกสทช True Vision มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต และสมาคมคนหูหนวกแห่งประเทศไทย ที่ให้การสนับสนุนรายการค่ะ วันนี้รายการ Deaf Channel หมดเวลาลงแล้ว พบกับสาระน่ารู้ได้ใหม่ในครั้งหน้า กับรายการโทรทัศน์ภาษามือเพื่อทุกคน Deaf Channel สวัสดีค่ะ